ครับเราก็จะมาดู วิธีการเพาะเมล็ดอินทผลัม ผลสด สายพันธุ์บาฮีกันแล้วครับ ขณะนี้เรากำลัง นำเมล็ดที่รับประทานแล้วทำความสะอาด แล้วก็ใส่ไปใน ขวด ลักษณะนี้นะครับแช่น้ำ ทิ้งไว้ ประมาณ 7 วัน ลักษณะนี้นะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำทุกวัน หลังจากที่ครบกำหนด เราก็จะนำภาชนะ เป็นกล่องพลาสติกนะครับแล้วก็วาง กระดาษทิชชู่นะครับ รองพื้น แล้วก็เอาเมล็ดผลนะครับ ใส่ลงไปในกล่อง นะครับกระจายให้ ทั่วถึงนะครับ แล้วก็อาจจะพรมน้ำเล็กน้อย ก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะ นำ ฝาของกล่อง พลาสติกนะครับมาปิดให้สนิท ครับ เพื่อ ให้ได้ สูญญากาศนะครับ มากที่สุดนะครับแล้วก็ นำไป ใส่ใน ถุงดำนะครับซึ่งเราเตรียมไว้ ก็เป็นถุงเพาะชำขนาดใหญ่ หรือจะ ไว้ที่ใดก็ได้ครับที่มี แสงสว่างน้อยที่สุดหรือ เป็นความมืดนะครับ มากที่สุดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็แพ็คนะครับโดยเล็กซีน แล้วก็นำไปวางเอาไว้ในที่ อากาศถ่ายเทนะครับ พอครบกำหนดนะครับ เราก็ ใช้ 7 วันหรือ 14 วันก็ได้นะครับแต่นี้ ผมใช้เวลาถึง 14 วันนะครับ เพื่อให้เมล็ดพันธุ์ออกครบทุกเม็ด นะครับทุกเมล็ด นะครับก็จะมีบ้างที่ ไม่สมบูรณ์แล้วก็คัดออกไปนะครับ เราก็จะเอา คัดเลือกเมล็ดที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับในการที่จะ เอาไปเพาะในถุงดำต่อไปนะครับก็ จะเห็นเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับ นะครับ เราก็จะ เอานำเมล็ดพันธุ์นะครับ ลงไป เพาะลงในถุงดำที่เราเตรียมไว้นะครับ โดย ให้รากนะครับของ เมล็ดพันธุ์นั้น ทิ่มลงไปใน ดินนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะ นำ ดินนะครับมากลบ เพื่อให้ ได้ลักษณะนี้นะครับ เลือกเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ลงไปใน ถุงดำแล้วก็กลบด้วยดิน นะครับ ในลักษณะที่เห็นนะครับ ครับหลังจากนี้เราก็จะรดน้ำ เดี๋ยวก็มาดูกันต่อนะครับ ครับจากการเพาะเมล็ดในครั้งนี้ก็จะได้ ประมาณ 100 ต้นพอดีนะครับ แล้วก็จะ เป็นอย่างไรนั้นนะครับเดี๋ยวจะ นำเสนอในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ